นะครับ อันนี้เป็นขนมไข่นะครับ เป็นขนมไข่ เป็นขนมไข่นี่สำหรับเป็นขนมไข่ ทำขนมครกเขาทำขนมสิงคโปร์ได้นะครับเขาเรียกขนมครกสิงคโปร์ก็ทำได้นะครับ นะฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดซื้อรุ่นนี้ไปนะครับ อยากจะทำขนมครกอีกนะครับ ก็เพียงแต่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนเบ้าขนมก็ใช้ได้เลยนะครับครับทีนี้เปลี่ยนเป็นขนมครกแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นเตาขนมครกแล้วนะครับ ก็คือว่าก็สามารถใช้เบ้าทั้งสองแบบได้เลยนะครับ ในเตาแก๊สของร้านตลาดไทยแก๊สเนี่ยนะครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับ แนะนำเตาขนมครก นะครับนำเตาขนมครกและก็เตา ขนมไข่หรือขนมสิงคโปร์นะครับ ที่เขาเรียกกันนะครับ ก็เพียงแต่ว่าเราแค่ขยับเบ้ามันนะครับ ขยับเบ้ามันว่าเปลี่ยนเบ้านี้เป็นเบ้าขนมครก เบ้านี้เป็นเบ้าของ ขนมไข่หรือขนมสิงคโปร์นะครับ คือเตาตัวนี้ทำได้สองแบบเลยนะครับ แล้วแต่คุณลูกค้าจะเอาไปขายอะไรนะครับ ก็รุ่นนี้เป็นรุ่น โครงสแตนเลสนะครับ1หัวเตานะครับ เรามีจะสั่งทำได้นะครับ1หัวเตา2หัวเตา3หัวเตา4หัวเตานะครับ ก็สั่งทำได้ แต่นี้เราโชว์1หัวเตาก่อนนะครับ รายละเอียดต่างๆคุณลูกค้าชมในคลิปเลยนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงนะก็โทรเข้ามาตามเบอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เชิญชมคลิปนะครับ เชิญครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ เอาละครับ คลิปนี้เราก็มา แนะนำนะครับ เราแนะนำเตาขนมครกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น1หัวเตานะครับ เป็นรุ่น1หัวเตาสแตนเลสหนาพับขอบนะครับ เป็นเตาขนมครกและก็ สามารถเปลี่ยน เบ้าขนมครกให้เป็นเตาขนมครกญี่ปุ่น หรือเตา เขาเรียกเตาขนมไข่ทำขนมไข่ก็ได้นะครับ อันนี้เราจะโชว์ก็คือว่าตอนนี้ มีฝานะครับ อันนี้เป็นขนมไข่นะครับ เป็นขนมไข่ เป็นขนมไข่นี่สำหรับเป็นขนมไข่ ทำขนมครกเขาทำขนมสิงคโปร์ได้นะครับเขาเรียกขนมครกสิงคโปร์ก็ทำได้นะครับ นะฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ เหล็กหนาดีครับ แล้วก็มีแผ่นกระจายความร้อนนะครับ แผ่นกระจายความร้อนนะครับ แผ่นกระจายความร้อน นี่ก็เตานะครับ เตาตาไก่เลยนะครับ เตาตาไก่ นะครับ อันนี้เป็นเตา ขนม ทำขนมไข่ พิมพ์ขนมไข่เขาเรียกว่าพิมพ์มะยม พิมพ์ขนมไข่ หรือขนมครกสิงคโปร์นะที่เขาเรียกกันนะครับ นี่ครับพร้อมฝานะครับ พร้อมฝานะครับ แล้วก็ทีนี้เรามาถ้าเกิดซื้อรุ่นนี้ไปนะครับ อยากจะทำขนมครกอีกนะครับ ก็เพียงแต่เปลี่ยนแค่เปลี่ยนเบ้าขนมก็ใช้ได้เลยนะครับครับทีนี้เปลี่ยนเป็นขนมครกแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นเตาขนมครกแล้วนะครับ ก็คือว่าก็สามารถใช้เบ้าทั้งสองแบบได้เลยนะครับ ในเตาแก๊สของร้านตลาดไทแก๊สเนี่ยนะครับ ใช้ได้ทั้ง ทำขนมครกและก็ทำขนมไข่หรือขนมสิงคโปร์ที่เขาบอกกันนะครับ ก็ลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ เรายินดีส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ